สวัสดีนะครับ เช้าวัน พฤหัสที่ สิบหนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับมีงัวเข้าสนามใน กัดบ่นะ สิบสามหาร้อยสันว่า กัดเป็นไงสาวหน่อยนะ สิบสามหาร้อย เงาเด้ กัดกัดแองกัดนี่นะครับ นะครับ นะครับขนดำหัวโล้น สูงประมาณร้อยสามหานะครับ แองกัด ครับกัดจักบาทนะครับกัน
หมื่นสามห้าร้อยจ้ะ
หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์
สี่แปดสองสาม
สี่แปดสองสามพี่น้องสนใจก็มาสอบถามเลย นะครับเอาสายดำสายกัดนะครับ โครงสร้างใดนะครับ นะครับคุณนะครับ โครงสร้างใดอยู่นะครับ ครับโครงสร้างใดอยู่นะครับ
สามหมื่น
ครับ
เฮ้ยอย่าว่า
ฟันแท้หนึ่งคู่นะ
เออแขวคู่เลยบ่ประมาณละติ
<laughs>
สูงเท่าไหร่ล่ะต้อง
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบหานะครับ
ก็เลยเขาแข้งขาเพิ่นดีเหมือนเนาะ
ครับ
ดีหนูโอ้
ฟันแท้หนึ่งคู่
งัวร้อยสี่
ครับ
ส่งหอดอุดรเด้อ
เขาบอก
ไปอีกแล้ว
ห่างหน่อย
เบิ่งเงาหางเบิ่งโค้งสร้างเบิ่งเนื้อหนัง
อืม อืม
โค้งสร้างหัวโล้นหัวโล้น
อืม อืมครับ
ได้ความอยู่
โทรหาเลยโทรหา โทรหาเลย
ไปส่ง
<laughs> อยู่ส่ง
ไปส่งอุดรบ่
ส่งอุดร
ส่งหอดอุดรหนองคาย
มันหยังอยู่อุดรคือไปดีเลย
เอ อ
อืม นะ
คำชะโนดเนี่ยครับ
โอ้บอก
เออ
อืม
ไปเที่ยวคำชะโนดน้ำกันจ้ะ
ตอนนี้นี่หายากน้องกล่องเนาะ
อืม
ไม่มีเลย
อืม
มีแต่ตาตำนี้สิบ่ซื้อ
ขอโทษขอบ่ได้ คนลืมบ่ได้ลืมกับโอนตัวอยู่
อันตำนี้โยตำนี้ว่าบ่ซื้อ
ตัวใด ราคา สามหมื่นหนึ่งพันสามหมื่นเอ็ดครับ
ครับผม
สามหมื่นพันนะครับ
ส่งได้ทั่วไทย
เบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปด
ครับผม
ไปส่งอุดร
หนองคาย
สักคนนี่เลยเลยไปอยู่กับบ่ส่ง
ส่งที่โรงครับ
เอาส่งคือเก่าไปอุดรห่างหน่อย
เอาเมื่อนั้นนั่นโทรมาหาผมมีเลย
เออ
อันทางยังลองคำ
เออ
ผมบอกมาเบิ้งรถผมมา
อืม
บ่มาเว้ย
ห่างหน่อย
ครับผม
บ้านหน้าขาม
แม่นครับ
ผมยาวเหรอไป
กำลังสิตัดไหม
บ่ได้หนี้คดีหยังตัว
บัวครับ
บ่ได้ไปยุ่งกับไผ
บวชให้พ่อครับ
โอ้บ่ อ้าวขอบคุณหลายๆ
อ่ะนะครับ
ครับผม
อ่ะสามหมื่นพันนะครับ
ห่างหน่อยไปส่งอุดรด้วยครับเด้อ
ครับผม
ครับเอา
สามหมื่นเอ็ดครับ
สามมือเลยครับ
เล็บสวยนะครับเล็บงามครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
งามเลยครับ งาม
ครับเลือดสูง
อันนี้ท้องสามเดือนครับสองเดือน
อันนี้ทองสามสามเดือนสองสองเดือนกว่านะครับ
สองเดือนครึ่งสองเดือนครึ่ง ตัวตัวดอก
อ่า
ท้องอ่อนอยู่
ครับทองอ่อนครับ
เป็นไดเป็นได
อืม อืม
เบ้
อืม อืม
เอานี้ได้ไปคุณไปนี่
อืม
ได้ได้เอา
ครับไปแล้วนะครับ
ไป
กล้องดอกขันมันดีเลย ห้องห้างให้กล้อง
บ่ได้ครับ
อุ้ยขึ้นรถแล้วนะเอา สามตัวหาหมื่นว่าซั่นจักแม่นบ่แม่น <laughs> ครับเอา โอ้สิบ ตัวใหญ่ก็สิสามหมื่นหลักสามนะครับ นั่นก็สิ ตัวละหมื่นกว่านะครับ ตัวละหมื่นสาม โอ้เกือบหกหมื่นดอก <laughs> สามตัวหนึ่งสิหกหมื่นกว่ามีดอก <laughs> คือ ครับ เปิดมาสิบแปดครับ
ขอให้แจกเบิด คนอารมณ์ดีเนาะแจงได้เงินหมื่นห้าเนาะ
อืม
นะขอเลยเฮาบัดนี้มามา
ครับตัวเพิ่น
มามามาผู้ละร้อยนะ
ของผมครับ เศร้าเอ็ด ได้ห้ามันเงินสี่ร้อยนั่นผู้ซื้อเรา เจ็ดแม่บ่
สองหมื่นพันนะครับ
สองหมื่นพันครับนี่แม่ลูกนี่
สองหมื่นพันแม่ลูก
ลูกตัวเมียสองหมื่นเอ็ด
นะครับสองหมื่นพันโอ้แม่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ตัวไหนครับ ตัวขาวกับตัวนั้นสิขายเศร้า
ครับ
เสาเอ็ดเสาเอ็ดได้เสาเอ็ด
กับตัวเพิ่น
นะครับ
เสาเอ็ด
สองหมื่นพันนะครับแม่ลูกดูตัวเมียนะครับงามๆ
แม่ใหญ่นี่ก็
ครับ
สี่หมื่นหกสองตัวนี่ เขาให้สี่หมื่น เจ้าบ่าครับแม่ลูก ขายบ่ได้หรอก
ครับ
ตัวละเศร้า ปีนพ้นเลยดิ
โอ้ยใหญ่ๆมีแต่ตัวละสาวน้องนึงนะครับ เอา สองตัวสี่หมื่นอะไรนะ
หก
หก
ตัวแม่มันน่ะจ้ะ
ตัวเมีย
อันนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขายให้นี่คู่ละสามหมื่นสามครับ
ได้นะ ไอ้สามหมื่นสาม
อันนี้อันนี้ก็สามสามอันนั้นอันนั้นสามสาม
นะครับ คู่นี้สามสาม
ตัวตัวนี้ก็ตัวสาวน้องกับเอี้ยนี่ก็สามสาม
นะครับ น้องนะครับคู่นี้สามสาม
คู่นั่นก็สามสาม
เอาคู่นั้นก็สามสามนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ห้าเจ็ดแปดเจ็ด
ห้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามมึงได้นะครับเปิดนี้นะครับ
สองพันร้อยครับ
ครับ เอานี่
มือนึงเลยป่ะครับนี่ตัวนี้
แยกกับน้องนะครับเนี่ยนะครับ แยกกับน้องไปเป็นคู่นะครับ แยกกับน้องนะครับ
ได้ ขึ้นรถได้กูซื้อมือนึง
อันนั้นกับแม่ลูกนะ อันนี้เป็นคู่ นี่โอ้ แม่ใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ หนาหนา นะครับ เอาบนนี้นะครับ อ่อนบ่อ่อนเบิ่งเอานะครับ นะครับนี่นะครับ นี่อย่างนี้สองหมื่นพันนะแม่นะครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับแม่ลูกลูกแม่ยังดีนะครับ โอ้เด็กหน่อยมันขึ้นกี่ดื้อเลยนะ <laughs> นะครับ สองหมื่นพันนะ ครับยางรอไปทางนี้กันนะ
วัวกับแม่ลูก
ซีซีเท่าไหร่นะครับ แม่ลูก
นี่ห้อง
นะมันว่าอยากสี่สิบห้า นะ แม่ลูกสี่สิบห้ามันว่ามันอยากนะครับ ครับแดงดีนะครับเข้มผิวเข้มนะครับ
หัวลูกแล้ว
งัวลูกแรกพี่น้องเขาสนามไม่ยังตื่นสนามจังหน่อยนะครับครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
โอ้ยยังว่าผมบ่อยากบอกระเบิดลืม
จำนะ จำเบอร์ไม่ได้นะครับ ร้านนี้นะครับแดงนะครับ ครับแดงดีนะครับโอ้โหงัวให้ งัวมันดิน แม่ลูกสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ แม่ลูกสูงร้อยยี่สิบบวก เอา งัวไทยงัวไทย ไทยใหญ่ๆ <laughs> ไทยใหญ่ๆแม่ลูกลูกตัวผู้ ค่าจะบาทครับแบบนี้
ห้องไว้หมื่นสาม
หมื่นสามไม่หน่อยเอาสิบสามสิบสามแม่สาวจะบาทครับ
แม่สาวสิบสองห้าร้อย
นับหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ครับ วันนี้ วันนี้สาวสูงร้อยสามสิบนะครับสาวน้อยสูงร้อยสามสิบแดงแดงเครื่องดำๆนะ แดงจะแสบจังสิบสองห้าร้อยเป็นครับ เดี๋ยวเบิ้งภาพเบิ้งรอบๆกัน สิบสองห้าร้อยนะครับสิบสองห้าร้อยนะครับครับ แดงนี่มาสิบสองห้าร้อยนะครับ คุณนะแสบครับ นะครับ
หัวไปถึงหัวมันตับแขนมันเจ็บแขน
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
แปดสาม
แปดสามนะครับสนใจที่มาสอบถามนะครับ แม่ลูกครับเบาๆนะแม่ลูกกับมือน้อยๆนะครับแม่สาวกับมือสอง หมื่นสองห้าร้อยนะครับนี่นะครับวันนี้นะครับ โอ้กัด หาบ้านเห็นเจ้าของ ครับบ้านเห็นเจ้าของครับเอามือนี้บรรยากาศต่อร่องคึกคักนะครับ ซื้อของข้องนี้นะครับตัวแดดออกนะครับทายอย่างหน่อยนะครับ กัด ก็เห็นเจ้าของ โอ้กัดหน่อยๆมีกัดมีเนื้อตัวผู้รอๆสายเนื้อก็มีนะครับยาวๆนะ กัดมีนะครับ อืม
ห้อง
แม่ลูกสองหมื่นหานะแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
มีความนี่สูงร้อยสี่สิบกว่า
ครับ
ไอ้ไอ้
<laughs> ครับ
ไม่ได้บอกเจ้าเลยว่า หยุดหยุด
<laughs> นะครับ
โอ้ยกี่ตัวแล้ว
ครับ
มากันยังเห็นผู้สาวยังเอิ้นกูอายตัวกูบอก
ครับแม่เครื่องเหลืองนะครับ ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะซาวห้าซาวห้านะครับ
ต่อรองได้อีก
โครงสร้างใหญ่นะครับต่อได้อยู่นะครับ
อันนี้ในเขตกาฬสินธุ์ละเอียดอีกช่วง
นะครับ
พี่เก้าหา
ซาวหาส่งฟรีนะครับร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งเก้าเก้า
สองหนึ่งเก้าเก้า
เจ็ดสี่แปด
เจ็ดสี่แปดเป็นสนใจโทรมาสอบถามนะครับนะครับ แม่ใหญ่ๆนะครับ
หัวหลุนอีกหมื่นสี่แม่สาว
อันนี้สิบสี่นะครับ สูงร้อยสี่สิบอยู่ดอกร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ หาวขึ้นว่า มันย้อนแสงอยู่ครับมันน่าจะเครื่องเหลืองนะครับ มันขึ้นว่ามันห่าวเลย เตเอาเครื่องดำอมนะครับ เครื่องดำอมอยู่นะครับ เครื่องดำอมได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวครบนึง
ครับ
หมื่นห้าพันห้า
โอ้ยแสงแดดมันออก
เขียนกาสินร้อยเอ็ดส่งฟรี
สิบห้าห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย
นะครับ สูงร้อยนะครับ แม่ลูกนะครับ สิบห้าห้าร้อย
ลูกแม่ย่างดี
ครับ สูงร้อยสามสิบอยู่นะครับ แม่กับโลนธรรมชาตินะลูกก็มีตุ่มเขาหน่อยนึงนะครับ อ่ะนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ